น้ำดอกไม้ ผลใหญ่ๆสวยๆ และนี่ก็สุกจากต้นนะคะ อันนี้ อันนี้โชคอนันต์ค่ะ สุกจากต้น นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยลูกทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหม นี่ดกมากเลย นี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ยามเย็นค่ะ ที่สวนค่ะ สวนตอนนี้คุณครูก็มีผลผลิตแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ นี่ นี่ตอนนี้เห็นไหมคะนี่มะม่วงค่ะ นี่ อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ห้อยย้อยลงมา นี่ นี่หลายลูกเลยนะคะนี่หลายลูกแก่แล้วค่ะ คุณครูก็มากับลูกค่ะ ลูกก็วันหยุดนะคะ ก็เลยพากันมาชมสวนเที่ยวสวนกัน ก็เจอมะม่วงแก่หลายลูกเลย เอาหลายลูกได้ไหม หลายสิบลูก มันมีอยู่สายพันธุ์หนึ่งนะคะ ด้านหลังของคุณครูเนี่ยค่ะ คุณครูเคยมาทำน้ำปลาหวานทานนะคะ เนี่ย คือมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์ค่ะ ออกเยอะมากเลย ตอนนี้คุณครูก็กำลังดูกับลูกนะคะ ลูกก็อยากได้ก็เลยคิดว่าเรามาช่วยกันสอยนะคะ สอยเอาไป เอาไปทำอะไรดี อาจจะเอาไปทานกับน้ำพริกเกลือ หรือเอาไปทานกับน้ำปลาหวาน หรือเอาไปทานกับ อ่า หรือเอาไปบ่มนะคะ ครูจะเก็บน้ำดอกไม้ แล้วให้ลูกๆเก็บโชคอนันต์นะคะค่ะ มาร่วมเก็บมะม่วงกับคุณครูเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้จริงๆก็เอื้อมถึงนะคะ เนี่ย เนี่ย อันนี้เอื้อมถึงเลย แต่คุณครูก็เสียวอยู่นะคะ เนี่ย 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 เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ ประเดิมเลยค่ะ นี่ ประเดิมเลย จะทำยังไงเนี่ย มันมียาวขึ้นไปข้างบนนั่นอีก เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ คุณครูจะทำอย่างไรดี อ่า เอาทั้งพวงเลยนะ เอาทั้งพวงเลยนะ เนี่ยนะ เดี๋ยวมาเก็บก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ น้ำดอกไม้ค่ะ แล้วยังมีนี่อีกนะคะ นี่เพื่อนๆค่ะ ดอกไม้ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูลูกเก็บกันนะคะ เขาจะเก็บโชคอนันต์กันค่ะ
ทั้งหมดยอดลูกมันจะใหญ่อยู่เลยหนักโดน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 พวกนั้นเริ่มแทะเริ่มกินแล้วปล่อย อร่อย พวกกินอร่อย
เอาไปบ่มอย่างน้อยยังได้กินสุกมั้ง
อืม
แบ่งไปทางบ้านยงบ้านยายวางไว้ที่พื้นแล้วบอกเออพอ มองลูกไม่ใหญ่
ไหนนั้นเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย นี่ ลูกนี้ก็แก่เห็นไหมคะเหลืองอร่ามเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเก็บ นี่ อันนี้โชคอนันต์ พวงนี้เยอะมากเนี่ย
โอ้ค่ะ
นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาแล้วน่าน ว้าวลูกใหญ่นะที่หล่นน้ำเมื่อกี้เสียงมันถึงได้ดัง เอาฝ่ามือก่อนก็ได้เนอะ
เอาหมดแหละ
เหรอ เอาทีละน้อยๆ
แค่แก้มก็เหลืองๆบ้างแล้ว
อืม
เอาปอปล่อย
เอาสองลูกนี้ไม่เอา
ไม่เอาอันเล็กอยู่
อืมปล่อยไว้ก่อน แล้วยังมีอยู่ใน
อันนี้คือ
เนี่ยนี่นี่อีกตรงนี้ต้นนี้ใต้นี้ใต้นี้อีกตรงใต้สุดนะเออน่ะน่ะน่ะอ่าน่ะฝ่ามือเออนั่นแหละโอเค
สามลูกสี่ลูกนะ
อ่า
อันนี้
อืม
พออย่าไปเดินไปตรงนั้น
ไม่มาเอาแค่ถุงนี้
อืม
มันมีต้นอื่นอีก เยอะแยะ
อืม
มีต้นอื่นอีกเหรอ
โอ้นี่
โอ้
เยอะมากเลยเนี่ย
อย่าฝั่งนู้นอีกแยะ
อ่ะแล้วฝั่งนู้นเยอะแยะพอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ร่วง ว่างเข้าเลย
ไม่เห็นปะอยู่ฝั่งนู้น
นี่เห็นไหมคะนี่ โชคอนันต์ที่ขาวๆเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยลูกทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหม นี่ดกมากเลยนี่ โอ้สูงเยอะมากเลยค่ะนี่ ดูเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย
ไอ้สองตัวไอ้ตัวนี้ดุหรือไม่ดุ
ไหน อ๋อไอ้นี่ไม่มันขอ
ไม่ดูหรอก
ไม่ไม่ยุ่งกับคน
อันเดียวกันไหมอันเดียวนะ
อันเดียว ลักษณะเดียวกันเลย โชคอนันต์ชัวร์แล้วยังมีอีกกคอกคอกหมูนั่นอีก ต้นหนึ่งอ่ะอีกต้นนั้นนะลูกใหญ่
เมื่อกี้เราเดินไปแล้ว
มีพันธุ์อะไรนะที่
ดำ
เออเดี๋ยวนี้บ้านเรามันมีมันไม่ออก
ออกหน้าหน้า หน้ามะม่วง ออกเยอะ
แล้วไอ้มะม่วงที่ปลูกบ้าน
ตะกร้า ที่เกี่ยว
ที่บอกไปซื้อแถวนี้เลยนะ
อืม มีรังเยอะเลยเนี่ยนกกระจา นี่เนี่ยอันนี้ตะขบตอนนี้กำลังออกลูกเลยเห็นไหมคะเนี่ยเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวรออีกสักพักเราก็จะได้กินลูกตะขบแล้วนะ น้ำดอกไม้ ผลใหญ่ๆสวยๆ และนี่ก็สุกจากต้นนะคะอันนี้ อันนี้โชคอนันต์ค่ะสุกจากต้นนี่